ถ้าผมย้อนกลับไปตอนสิบแปดได้นะ,ะผมมั่นใจว่าตอนเนี้ยผมรวยมากทำไมคะถ้าพี่กลับย้อนกลับไปตอนสิบห้าหรือสิบแปดตอนเนี้ยพี่รวยมากผมมั่นใจแล้วผมรวยมากต้องรวยแบบโคตรรวยจากจากอะไรคะราะว่าพี่จเล่าให้ฟังเรื่องจริงอนะ่ะตอนเนี้แม่แม่ค้าออนไลน์หลายคนที่แบบรวยมากๆอะ่ะอืมเป็นเพื่อนๆที่ท,ที่ที่รู้จักกันยุคยุค ผมตอนผมอายุสิบห้าถึงสิบแปดผมถูกชวนลงทุนทําครีมเยอะมากออ mm ื hmm. แต่เนื่องจากไม่ใช้อ mm hmm. แล้วยุคนั้น,น่ะมันมีการทั้งแบบบางคนมัน,ม,นมันทํามาแล้วมันมันถูกแอนตี้ด้วยไม่ทําทั้งที่จริงๆอ่ะช่วงยุคยุคแล้วก็ยุคยี่สิบเอ็ดเพราะว่ายุคยุคยุคยี่สิบเอ็ดเนี่ย,ย,ย,ยมี <laughs> คือตอนนั้นนะ่ะค,คือคือครีมครีมหรือของใช็คเนี้ย มีหลายคนที่เป็นแม่ค้ารวยมากตอนนี้ยด้วยจะไม่รวยมาก่อนเลยแต่ว่าเป็นเป็นพิตตี้ก่อนผมจีพิตตี้ตอนนอายุมานและคือเล่าเองขำเองด้วยนะดูหน้าไม่ไงคงขำไงตอนตอนสิบห้าสิบหกอะเราเรามีตังกว่าเด็กทั่วไปเยอะ,อะเรามีตังเป็นแบบหลักเป็น เป็นเป็นร้านเป็นอะไรเงี้ยนก่อนเด็กคนอื่นอะแล้วคือยุคนู้นการลงทุนทําอะไรพวกเนี้ยมันถูกมากนะแค่หกหมื่นแสนหนึ่งอะไรก็คือแบบทําครีมทําอะไรได้แบบสุดๆแล้วตอนนั้นก็คือสาวๆเพราะเราจีบคนอายุเยอะกว่าสาวๆก็อยากแบบทําธุรกิจวกขายครีมขายอะไรแต่เราเราไม่กล้าทำเพราะตอนนั้นเรามองว่ารู้สึกว่าแบบถ้าเป็นนักแสดงแล้วลงไปทำนั้นมันดูมันดูหน้าหน้าอายหน้าเขินมากเลย ตอนนี้ก็มามองคือพวกนั้นคือรวยรวยมีลูกมีอะไรรวยกันไปแบบมีบ้านหลังเป็นร้อยล้านมีเงินเป็นบางคนก็เตดคุกไปละเพราะว่าพอทางคีวพวกนี้บางทีลองหักข้ามใจกันไม่ไหวเพราะว่าเนื่องด้วยเม็ดเงินมันเยอะมากมในการที่ว่าใครชวนลงทุนแล้วบางคนห้ามใจเตงไม่ไหวก็ดันไปลงทุนในทางที่แบบกึ่งๆคิดนิดๆหรือแบบว่าลอกลว่หน่อยๆอะไรเงี้ยก็จะรวยมากๆตรงแล้วก็แล้วก็แล้วก็พิพาทกันไปแต่อย่างเรานี่มีโอกาสจะกลับมารวยไหม หนูเป็นรวยไหมยากทุกคนนะพวกเราเนี่ยยกไว้เนี่ยอันนี้รวยแล้วจริงจริงตอนตอนยีิบเอ็ดเนี่ยชอบพิตตี้ไม่ใช่ก็คือพิตตี้สวยนะก็เราก็จีบพิตตี้ยิ้มบ้างเลยนะคะตอนเราเนี่ยพิตตี้พิตตี้ก็เลยยิ้มยิ้มเลยอ่ะตอนเราพิตตี้ก็เลยชวนแบบว่าความสุขมากน่ารักน่ารักน่ารักไงแบบหลายคนก็คือแบบว่าชวนเราลงคุณทาแบบว่าครีมเพราะตอนนั้นมันนแบบอะไรที่แบบมันชาแล้วมันดูแบบแต่ด้วยนึ่งนงด้วยแบบนั่นก็คือแบบ ชวนแต่เราไม่กล้าทำจริงยุคนั้นคือคือแม้แต่คนจ้างโพสงานในในใน,ในแปปอปออจอยยังไม่กล้ายังไม่กล้าลงเลยเพราะตยุคนั้นน่ยยุคแรกเป็นนักแสดงไายลงไปนี่คือคุณแบบเหมือนตกงานก็เหมือนยุคนี้นที่แบบว่าตอนแรกคนด่าผมว่าทาไมมาทำติ๊กตอกผมตกงานแต่สุดท้ายก <laughs> ็ตามกันมาเร้เลยนั่นแหละตกงานนี่เป็นเรื่องที่ต้องยอมรับว่ามันเกิดนึ่นงจริงแล้วก็เป็นนักแสดงก็ตกงานได้เหมือนกัน <laughs> ยุคนี้นักแสดงตกงานกันเยอะมาก คนเรามีขึ้นมีลงความความเครียดของนักแสดงที่ตกงานแล้วเขาเครียดกว่าคนทั่วไปคืออะไรรูป้ป่ะคือเขาห้ามแสดงว่าตกงานอ,อันนี้บอกใครครับตัวเองไม่ใช่พูดถึงว่าแบบว่า,บบวาบบนักแสดงที่เป็นแบบกล่งละครอะไรพวกเนี้ยอเขาห้ามแสดงว่าตกงานเพราะถ้ายิ่งเขาบอกว่าแบบอันนี้ปุ๊กนะบางคนแบบมันภาพลักษณ์มันจะดูบบเปลี่ยนไปก็ต้องแก้ยังทำเป็นแบบว่า ดังนักนข่งจริงเปิดใจได้นะบอกผมตกงานครับมันก็จะเป็นฟิลตลกกันไมก็ไปไปทางานสายก็ต้องตามที่มันเป็นแหละก็คือต้องยุคนี้ก็เอาตัวรอดได้คือรีวิวได้อืมอินฟูอินฟูนั่นแหละเป็นนักแสดงก็ต้องยอมลงมาทํามันไม่ใช่เรื่องน่าเขินหน้าอะไรไม่ใช่น่นนารเขินนะคะเพราะเรายังทํางานสุดฤทิแต่มัน,นเขินเพราะว่าระดับที่เขาเคยอยู่ไงอ่าอ,อืมมันเลยปรับลงมาไม่ได้แล้วก็สกิลของนักแสดงร้อยคนเนี่ยขายของจริงได้ไม่กี่คน มันเป็นสกิลที่ที่ที่เหมือนมันต้องแบบเป็นพูดเยอะค่ะพูดเยอะพูดมากแล้วก็พูดเก่งเหมือนใครบางคนแถวนี้ไม่ผมพูดไปเรื่อยงไงผมเลยเป็นแบบพอมาเป็นแบบรีวิวได้หน่อยว่าจะกลับมาเป็นนักพิมพ์อยู่ชอบพิมพ์พิมพ์อะไรยาวชอบพิมพ์อะไรอย่าน้อกจาสามลูกแมพี่ชอบพิมพ์เลยยาวจริงจริงพี่ชอบเขียนกับพิมพ์มากแต่ว่าหลายคนไม่ค่อยรู้ <c oughs> พิมพิมพ์กับเขียนเนี่ยพี่ชอบเขียนอะไรยาวๆมากที่ทําให้หนูอ่านหนังสือเกินเจ็ดบรรทัด พี่เห็นเห็นสภาพเนี้ยพี่ชอบเขียนในยาวๆมากเขยียนในข้อความอะไรเงี้ยเหรอมันโพสหรือจริงๆชอบเขียนเรื่องอะไรพวกเนี้ยแต่ว่าแบบคือที่เขียน,ขขขขนเขียนแล้วก็เขียนข้อข้อยากของนักเขียนคือเขียนงให้คนอ่านให้ให้ตดให้ได้นักเขียนอยากอ่านนิยายต้องสามมากแต่ต้องสามเปิดมาอ่านไม่ออกสักตัวเพราะเป็นภาษาอังกฤษเลยอินเตอร์สร้างหัวเราะปอมมากไม่ต้องเอาก็หัวเราะอยู่ก็มันตลกเรีอเพ่หัวเราะแค่นี้ เมื่อก่อนหนูหัวเราะแค่อันนี้ก็ก็เดี๋ยวมีเรื่องสำหรับผมก็คือย้อนได้เป็นผมมีเรื่องนึงที่ย้อนได้ถ้าทำเนี่ยถ้าถ้าสาวสาวพิตตี้ชวนทําคีมตอนนั้นรีบทําจะต้องเป็นสาวสาวด้วยอาหารเสริมเพราะตอนนี้ถึงเงั้นที่ทําผู้ชายคือมองแล้วมันรู้สึกเป็นอะไรแบบไันทาไม่ได้อะไรเงี้ยป่านนี้ก็คือรวยระดับละไม่ทำละไม่ทำละไม่ทำละ ตอนนี้ก็ไม่ทันแม่อย่าบอกว่าทันไม่ทัน <ừ. S 2> ตอนนี้คือคือมันมีโอกาสเจ๋งเกินห้าสิบห้าสิบยุคนู้นไม่มีเพราะว่าไม่ค่อยมีคนทํายุคนี้ต้องทําทําอะไรดีคะยุคนี้ต้องต้องทําตามกระแสอย่างเดียวถ้าไม่ได้แข็งแรงพอต้องต้องแค่ตามกระแสต้งสามพูดได้นะแม่พี่ยังพูดเยอะต,ต้องสั่งง่ง่วงเลยง่วงตื่นนะแต่ว่า เราตั้งใจฟังเขาเล่าเรื่องพิตตี้อยู่ค่ะอ๋อเรื่องพิตตี้ตั้งใจฟังแค่เรื่องพิตตี้ด้วยนะทุกที่เล่ามาสามถิ่นที่นี่ได้ยินคําเดียวพิตตี้เหมือนกันเพราะว่าตอนพูดก็คือแววตาเขาเป็นประกาใช่ได้ยินอยู่คำเดียวยิ้มกว้างแม่แต่ละคนงั้นแล้วก็แบบโอแต่ละคนแบบว่าคือรวยประสบความสําเร็จไปกันเยอะแยะนะเขาเหื่นไม่ได้ยินเลย เนอพี่ก็ได้ยินแค่แต่ในผู้เขานั้นหมายซิความสุขย r e t t y แล้วทำไสายดีทุกคนนอนนะฮะยุ่งกว้างเชียวขอดูอ่ะพี่นาคุยปะไหนพูดคำเมื่อกี้ใหม่สิคะ pretty ต้องมีความแบจริงเวาตาออกกองลอติด้ามากไม่ได้อืมแต่ว่าอ่ะข้อหนึ่งทำไมถึงถึงถึงเราไม่ทำรู้ปะโจทย์ที่สำคัญสุด ถ้าผมทําตอนนั้นนะออืป่านเนี้ยผมต้องเป็นแก่นั่งเลี้ยงลูกแล้วผมมั่นใจเพราะว่าคนที่ทําไปสุดท้ายมันเป็นคู่กันทุกคนคนที่ที่ร่วมกันตอนนั้นนะพอทําปุ๊บก็คือทุกคนตอนนี้คือก็คือมันต้องเป็นคู่กันมันจะเป็นคู่พอเริ่มลงทุนทําธุรกิจทําอะไรไปทุก็นพอยพอทะเลาะก็แรงพอไม่ทะเลาะก็ก็จะมีปัญหามันจะเป็นอย่างนั้นจริงจริงก็เลยม่รวยดีกว่าอืม จริงๆนะเป็นอย่างนั้นจริงทุกคนที่ประสบความสําเร็จไปมีแฟนทุกคนมันต้องเริ่มด้วยไปด้วยกันแล้วก็ช่วยช่วยเหลือกันจนประสบความสาเร็จหนูไปหาธุรกิจมาดีกว่าแล้วก็หาพาร์ทเนอร์เพื่อได้มีแฟนม้างผมพูดจริงนะถ้าถ้า,ถ,าถ้าตอนนั้นถ้าตอนนั้นไปร่วมร่วมทําธุรกิจก็ต้องน่าจะต้องแต่งงานมีลูกแล้วตอนนี้เด็ก <c oughs> ๆวิ่งเล่นกันแล้วก็ <c oughs> อยู่บ้านแบบในหมู่บ้านแต่ถ้าพี่นักมีลูกหนูจะเลี้ยงลูกพี่นักเอง มันจะเป็นยังไงวนะน่ะผมไม่ใช่เพราะว่าผม,มเด็กๆกนในซอยมันก็เหมือนกันเหมือนเหมือนอยู่และอืมคือลูกเขาบดเองคือกว่าพริตตี่ยังไม่จบไม่ไม่เราลึกถึงตอนนู้นจริงๆนะว่าแต่ว่าเออเรามีโอกาสหลายอย่างมากแต่ว่าไม่ได้ทํา มีโอกาสได้รีวิวของตอนก็ไม่ยอมทำเพราะตอนนั้นเพราะมันมันน่าเขินจริงแต่ตอนนั้นนักแสดงทาไม่ได้จริงแ้วเมื่อกี้คือเรานึกถึงเหตุการณ์เก่อๆหรือนึกถึงหน้าเขานึกถึงพร้อมกันพร้อมกันเพราะตอนนี้เห็นเขาแบบรถแล่นในแบบแต่ละคนรวยกันแล้วลูกจะตั้งชื่ออะไรแถวไม่ไม่นึกกลับอืม